สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ ถึงบ้านกันหรือยัง อย่าลืมทานข้าวกันด้วยนะคะ ก็วันนี้ค่ะ เช่นเคย แอดมีแนวทางดีๆนะคะสำหรับเลขเด่นสำนักดังนะคะ มาแบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆน้องๆกันเช่นเคยเลยนะคะ ก่อนอื่นเนาะทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น และทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยเนาะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูแนวทางสำนักแรกกันก่อนเลยนะคะ จะเป็นของลูกพ่อวิษณุกรรมนะคะ พี่ควายคนโก้เนาะ แนวทางงวดนี้ค่ะ วันที่ 1 กันยายน 2563 เจาะเลข 3 ตัวจะให้ 560 นะคะ เจาะเลข 2 ตัวก็คือ 50 60 แล้วก็ 65 ด้วยกันนะคะ ก็อันนี้เป็นผลงานของลูกพ่อวิษณุกรรมนะคะ แต่งวดที่แล้วของเขาก็พลาดไปไม่เป็นไรเนาะ ก็ขอบคุณค่ะของลูกพ่อวิษณุกรรมด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของดอเด็กชน2นะคะ แนวทางงวดนี้ค่ะนะคะ เลขพวงของเขาจะให้เลข 6 เลข 0 เลข 3 เลข 7 แล้วก็เลข 9 นะคะ เจาะเลข 3 ตัวก็จะมี 602 นะคะ กับ 379 ด้วยกันนะคะ ส่วนแนวทางเลขบนล่างค่ะ เจาะเลข 2 ตัวก็จะมี 02 26 79 73 แล้วก็ 39 ด้วยกันนะคะ ใครที่ติดตามผลงานของเด็กชนอยู่ก็มาแคปเก็บไว้เป็นแนวทางงวดนี้กันได้นะคะ ก็ขอบคุณค่ะของดอเด็กชน2ด้วยสำหรับแนวทางงวดนี้นะคะ ต่อมากันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นของฝันเป็นจริงนะคะ แนวทางงวดนี้เจาะเลข 3 ตัวค่ะ จะมี 476 นะคะ ส่วนเจาะ 2 ตัวก็คือ 46 67 แล้วก็ 74 ด้วยกันนะคะ แต่ผลงานงวดที่แล้วของเขาก็พลาดไปไม่เป็นไรเนาะ สูตรมีเข้ามีหลุดนะคะก็ถ้าชอบก็อย่าลืมแคปเก็บไว้นะคะ ก็ขอบคุณค่ะของฝันเป็นจริงด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของนิตยสารลาภลอยนะคะ แนวทางงวดนี้ค่ะนะคะ เรามาดูเลขเด่นกันก่อนเลยนะคะ เลขเน้นของเขาจะให้ 52 นะคะ ส่วนเลขรองค่ะคือ 42 ด้วยกันนะคะ แล้วก็เลข 2 ตัวบนก็จะมี 54 นะคะ 57 55 45 47แล้วก็ 44 ด้วยกันนะคะ ส่วนเจาะเลข 3 ตัวค่ะ จะมี 354 แล้วก็ 344 ด้วยกันนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลชุดบนนะคะ ส่วนต่อมาข้อมูลชุดล่างค่ะ ตัวเน้นของเขาคือ 83 นะคะ ส่วนเน้นรองก็คือ 53 นั่นเองเนาะ แล้วก็เลขเจาะที่เหลือค่ะ จะมี 86 นะคะ 85 88 58 55 แล้วก็ 56 ด้วยกันนะคะ ก็อันนี้เป็นแนวทางเลขล่างของนิตยสารลาภลอยนะคะ ของเขาก็มีเข้ามีหลุดนะคะ สถิติในการเข้าถ้าให้แอดประเมินก็ น่าจะต่ำกว่า 50% อยู่นะคะ จะอยู่ประมาณสัก 40% ได้เนาะ ก็ขอบคุณค่ะของนิตยสารลาภลอยด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของ KK นะคะ อันนี้เป็นสูตร 1 ด้วยกันเนาะ เจาะเลข 2 ตัวมีอยู่ 6 คู่ชุดค่ะ จะมี 21 82 89 78 91 75 นะคะ ส่วนระวังเลขเบิ้ลก็คือ 00 กับ 66 นั่นเองนะคะ ก็อันนี้ลองดูค่ะนะคะ ใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ก็ขอบคุณของ KK ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ สำนักที่เราคุ้นเคยนะคะ บ้านไผ่เมืองพลเนาะ ก็ผลงานของเขางวดที่แล้วก็พลาดไป ช่วงนี้ก็พลาดติดกันหลายงวดเลยนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ เผื่องวดนี้เลขของเขาอาจจะเข้าก็ได้นะคะ เจาะเลขค่ะนะคะ 8 คู่ชุดด้วยกัน จะมี 53 63 54 64 57 67 58 68 ด้วยกันนะคะ ก็อันนี้เป็นของบ้านไผ่เมืองพลนะคะ FC ที่ติดตามอยู่ก็มาแคปเก็บไว้เป็นแนวทางได้นะคะ ก็ขอบคุณของบ้านไผ่เมืองพลด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะนะคะสำนักนี้ก็ ดังไม่แพ้กันนะคะของลาภผลพูนทวีนะคะและใครๆหลายคนก็คุ้นเคยเช่นเดียวกันเนาะเลขเด่นของลาภผลค่ะให้เลข2เลข5เลข9เจาะเลข2ตัวก็จะมี 20 26 28 50 56 58 90 96 แล้วก็ 98 ด้วยกันนะคะ ก็ลองดูค่ะนะคะ ใครที่ชอบก็ลองแคปเก็บได้นะ ของลาภผลกับบ้านไผ่ก็เลขชนกันก็ 58 ด้วยกันนะคะ ไม่รู้ FC ชอบกันหรือเปล่านะคะ ก็ขอบคุณค่ะ ของลาภผลพูนทวีด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของวินะคะ อันนี้ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาก็เข้าเฉพาะแค่เลขเด่นบนนั่นเองเนาะเขาให้เลข1มานะ ก็ถือว่าเข้าแต่เลขเจาะก็พลาดไปไม่เป็นไรนะคะ เรามาตามต่อกันงวดนี้เลยค่ะ เลขเด่นบนของเขาให้เลข7นะคะ ส่วนเลขรองค่ะคือเลข3กับเลข0คู่โต๊ดบนค่ะนะคะ จะมี4ตัวด้วยกันก็คือ73 70 30 แล้วก็ 75 นะคะ ส่วนเด่นล่างค่ะให้เลข5นะคะ เลขรองให้เลข1กับเลข2นะคะ เจาะเลขล่างก็จะมี51 52 85 แล้วก็ 21 ด้วยกันนะคะ85 นี่ตรงกัน 3 สำนักแล้วนะคะ ในส่วนของคลิปนี้ที่แอดได้นำมารีวิวเนาะนะคะ 3 สำนักหลังแล้วก็ของนิตยสารก็มี 85 ด้วยนะคะ หรือว่าเลขนี้งวดนี้เลขนี้จะอั้นอีกหรือเปล่านะคะ ยังไงก็ลองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แล้วก็ของวิค่ะให้เลขดับก็คือเลข 9 นะคะ ก็ขอบคุณค่ะนะคะ ผลงานดีๆของวิด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับแนวทางข้อมูลชุดนี้ที่แอดได้นำมาแบ่งปันกันนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงแอดจะทยอยลงข้อมูลที่เหลือให้เรื่อยๆนะคะ ส่วนพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่ขอสำนักที่เหลือมาก็กดติดตามรอได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดหาข้อมูลมาอัปเดตให้นะ ยังไงก็แอดก็กราบขอบพระคุณนะคะสำหรับทุกๆท่านที่ติดตามกันเนาะสุดท้ายนี้ค่ะแอดก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ ถูกหวยรางวัลใหญ่รางวัลโตกันทุกๆงวดเลยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ